แก่นแท้ของคำเตือนจากหมาจนตรอกและเสือหมอบ คำกล่าวว่า อย่าไล่หมาจนตรอก เสือหมอบอย่าคิดว่ามันกลัว เป็นถ้อยคำสั้นๆ ที่ซ่อนความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ การใช้อำนาจ และสัญชาตญาณเอาตัวรอดไว้ครบถ้วน ประโยคนี้ใช้ภาพของสัตว์สองชนิดที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง คือหมาและเสือ เพื่อสะท้อนความจริงข้อเดียวกัน คืออย่าประเมินผู้อื่นจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน และอย่าบีบใครจนหมดทางเลือก ในสังคมมนุษย์ การเงียบ การถอย หรือการไม่ตอบโต้ ไม่ได้แปลว่าความกลัวเสมอไป บางครั้งมันคือการอดทน บางครั้งคือการรอเวลา และบางครั้งคือการรักษาศักดิ์ศรีเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ผู้ที่เข้าใจคำเตือนนี้จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างฉลาด ปลอดภัย และไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น หมาจนตรอก อันตรายของการบีบคนจนหมดทาง ภาพของหมาจนตรอก คือหมาที่ถูกไล่ต้อนจนถึงจุดที่ไม่สามารถถอยได้อีกต่อไป หนีไปข้างหน้าก็ไม่ได้ เลี้ยวหลบก็ไม่ได้ หลังชนกำแพงอย่างสิ้นเชิง ในสภาวะเช่นนั้น ต่อให้เป็นหมาที่เชื่องเพียงใด มันก็จะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดทันที สู้ไม่ใช่เพื่อความชัยชนะ แต่เพื่อความอยู่รอด มนุษย์เองก็ไม่แตกต่างกัน เมื่อใดก็ตามที่คนยังมีทางเลือก เขามักเลือกถอย เลือกยอม หรือเลือกหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่เมื่อใดที่เขาถูกบีบจนรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสีย การสู้กลับจะกลายเป็นทางเลือกสุดท้าย และมักเป็นการสู้แบบไม่คิดชีวิต ในชีวิตจริง การไล่หมาจนตรอกปรากฏให้เห็นได้ในหลายบริบท เช่น ในที่ทำงาน การตำหนิลูกน้องต่อหน้าคนอื่น การบังคับให้ยอมรับผิดโดยไม่ให้โอกาสอธิบาย หรือการกดดันอย่างไร้ศักดิ์ศรี ล้วนทำให้คนรู้สึกถูกเหยียบย่ำ ผลลัพธ์อาจไม่ใช่ความเชื่อฟัง แต่การลาออกแบบฉับพลัน การทำงานอย่างหมดใจ หรือแม้แต่การเปิดโปงและตอบโต้เพื่อให้ทุกฝ่ายเสียหายไปพร้อมกันได้ ในความสัมพันธ์ส่วนตัว การขุดอดีตซ้ำซาก การใช้คำพูดบีบคั้น หรือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไร้ค่า ก็อาจผลักคนที่เคยรักให้กลายเป็นคนที่พร้อมจะทำร้ายกันด้วยคำพูด หรือการตัดสินใจที่รุนแรงเช่นกัน บทเรียนสำคัญคือ มนุษย์ไม่กลัวการแพ้ เท่ากลัวการถูกทำลายศักดิ์ศรี การจัดการปัญหาที่ดีจึงไม่ใช่การกดให้ชนะ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้อีกฝ่ายยังคงมีทางลง มีศักดิ์ศรี และมีโอกาสแก้ไข เสือหมอบ พลังของความนิ่งที่ไม่ควรถูกดูแคลน ต่างจากหมา เสือเป็นสัตว์นักล่าที่ทรงพลัง แต่เสือไม่จำเป็นต้องแสดงพลังตลอดเวลา ภาพของเสือหมอบคือการก้มต่ำ เงียบ นิ่ง และซ่อนพลังไว้ มันไม่ใช่ท่าทีของความกลัว แต่คือกลยุทธ์ของการล่าที่ฉลาด ประหยัดพลัง และรอจังหวะที่แม่นยำที่สุด ในสังคมมนุษย์ คนจำนวนมากจะเข้าใจผิดว่าความเงียบคือความพ่ายแพ้ ไม่เถียงคือการยอม ไม่ตอบโต้คือความกลัว แต่ในความเป็นจริง คนที่เงียบอาจกำลังประเมินสถานการณ์ เก็บข้อมูล หรือเลือกสนามที่ตนเองได้เปรียบกว่า เขาอาจรอพูดเพียงครั้งเดียวในเวลาที่คำพูดนั้นจบเกม ในชีวิตจริง เรามักพบเสือหมอบในรูปแบบของคนที่โดนกดแล้วไม่เถียงทันที แต่จดจำทุกอย่างไว้ แล้วไปจัดการอย่างถูกจังหวะ คนประเภทนี้อาจไม่ดัง ไม่เด่น แต่เดินเกมของตัวเองอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งเรามักจะพบว่าเขาไปถึงจุดที่เราไม่ทันคาดคิด เพราะเขาไม่เสียพลังไปกับการปะทะที่ไม่จำเป็น บทเรียนจากเสือหมอบคือ อย่าดูถูกความเงียบ เพราะความเงียบอาจหมายถึงการควบคุมตัวเอง และคนที่ควบคุมตัวเองได้ มักอันตรายในเกมระยะยาว เนื่องจากเขาไม่เผยจุดอ่อนให้ใครใช้เล่นง่ายได้อย่างง่ายๆ อย่าคิดว่ามันกลัว กับดักของความประมาท ประโยคนี้เป็นการเตือนโดยตรงถึงอันตรายของการตีความท่าทีผู้อื่นเข้าข้างตัวเอง หลายครั้งเราคิดว่าอีกฝ่ายเงียบ เพราะเราน่ากลัว หรือถอยเพราะเราเหนือกว่า แต่ความจริงอาจเพียงแค่ว่าเขาไม่อยากเสียพลัง เลือกเวลาที่เหมาะสมกว่า หรือกำลังรอให้เราพลาดเอง ความคิดว่าเขากลัวเราทำให้เราเกิดความประมาท และความประมาทนี่เองที่มักจะนำไปสู่การกดคนจนตรอกโดยไม่รู้ตัว เมื่อถึงจุดนั้น การสวนกลับมักจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและไม่ทันตั้งตัว สรุป คำเตือน อย่าไล่หมาจนตรอก เสือหมอบอย่าคิดว่ามันกลัว ไม่ใช่คำสอนให้หวาดระแวงผู้คน แต่เป็นคำสอนให้รู้เท่าทันธรรมชาติของมนุษย์ ให้ใช้อำนาจอย่างมีสติ ให้เคารพศักดิ์ศรีผู้อื่น และไม่ประมาทในความเงียบหรือการถอย